เอาตะบองกัน ทำไมโก้ยุน กุดดุมหน่อย
ดูไอ้บอยมันจะไปยังไงคือดูเด้อ
มองเข้าไปเลย
ไปเลยดูถอย อีหลีไปเลย มันจะเอาตรงนี้แหละนี่
โอ้เมืองติดอยู่นั่นแหละ
โอ้ โอ้ เออ เขาโบกทางนู้นมึงก็มาทางนี้ ซ้ายเอก มันเหลือฝั่งนู้นน่ะนะ ดู ดูมัน ดูมัน โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมยังอีกยังอีกยังอีกจมซะเนาะ ทำไม เดี๋ยว จะรีบไปไหน เออ มันจะไปยังไง
เรียกเขาบอกว่า เนี่ย
เออยกตัวนั้นแหละยกตัวนั้นแหละเดี๋ยวให้มันปาดตามทางพอพอ พอมา พอทำทางตรงนั้นแหละ ยกดำทำทางตรงนั้นแหละ
ไปไปไป
นั่น ไปของมันดีจริงๆเลย พอปูทางก่อน เออเดี๋ยวคันต่อไปอ่ะจมอีก
หายากถึงที่ หายาก
เออ เออ
ไปไปเออไปใส่เออ เออเออเออ้
เอ
แจ๋วเลยว่ะ
ย
มาทานฝีมือนี่ดิ ไอ้สองตัวเลยนั่นนะ
โอ้ตาตัดกล้วยไปแล้ว
ไปดันดูบ่ เอาอีกแล้ว เอาบ่หลายเด้อ นี่ เสมอทอวีวีซีนี่วอน้ำหาเงิน นั่นดิทอวีวีซีเดี๋ยวจอน้ำนั่นเสมอวอหามือ บอกเลยนี่เสมอ
เอาหัวเข้าไปแล้วก็ถอย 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 เลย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 พุ่งไปเลย ไม่ต้องพุ่งหน่อยครับเนี่ย โอ้ อือ อือ แรงครับพลัง แปด อี ครับ พุ่งใหม่พุ่งใหม่ พอพอ โอ้
มันเกือบมากผมขอเด้อวะ เราไปใส่ล็อกกี้วะ
ยุบหมดแล้วดิน
แล้วแต่ตัวเขามาให้ดันทิศทาง
อย่างนี้เนาะดีเนาะ
สาวนุ่นอยู่กับสาว
สาวนุ่น
หลายนุ่นโพดซื้อโลมีวะโลแฮะ
นี่ วันนี้สาวนุ่น
นุ่นนี่มีแต่เพิ่มงามเนาะ
หลายนุ่นโพด
อย่านะ ไม่เอา
หนูอะหนูกำลังคิดว่าถามว่าถ้ามันเป็นกระเทยนี่มันสิเป็นตัวจี๊ดมากเลยเสียงมันอะ
มันบ่แม่นกระเทยแต่มันมักกระเทย
โอ้ยไปมักแข้งเหลืองเลย
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่นี่หว่า
เหลือง
เฮ้ยตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ของเฮ้ยของเองมีนี้ไหมเนี่ยเนี่ย
สายเหลืองแล้วเราอะ
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
เนี่ย
ที่ ที่อ่ะ
เออยังไม่ได้ไปเอาอันนั้นเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยร้อน
อู้ ร้อนมาก
กูระเบิดกูถ่ายคลิปมาเปิดเพลงให้กูนี่
ของพี่เหี่ยวก็ร้อน
ร้อนมากเลย
เอารถไถไถกบสนอกูนี่ใส่ปุ๋ยให้พร้อม
แต่ทำไม
ถ่ายแบบนี้ร้อนไหมเจ้าปืนเน็ตบอก
ร้อนเลย
ร้อนแล้ว
เข็มขัดยี่ห้อหยังแล้วว่างั้น
ฮะ
เข็มขัดยี่ห้อหยัง
วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ เฮ้ยเจ้าเอกเจ้ารักมึงทำข่อยที่มาดิ ไอ้ยาสามารถเข้มขัดอืม
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าเป็นคนยังไง
มีติดไหม
ฮะ
มีรถติดไหม
มีแล้ว นี่มันยังไม่ปาดเฮ้ยอย่าเพิ่งปาดดินเด้อ รถไถ
เดี๋ยวเขาไปจมให้รถไถ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปาดเด้อให้มันให้มันมืนมือนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ทำทำให้เองเดี๋ยวปาดให้เอง
นี่
เดี๋ยวให้มันมึนๆก่อน
ให้มันมึน
เสียโบ๊ทมาแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็จวดเพื่อนดิเออมี
เออไอ้นี่ยิ่งจวดเลยเนี่ย
บาโบ
โอ้ยมันเป็นแค่คำอุทาน
ถึงที่
แชมป์แชมป์ปีกนกมันบ่แห้งหรอกแชมป์
ฮะ
ปีกนกบ่แห้งหรอก
ไม่แห้งซ้ำไอ้วังหันเนาะ
นายยักษ์ นายยักษ์แห้งบัว
เอาเดินหนาเข้าไปเลย
นายยักษ์นี่สอง
เอาหนาเข้าไปกลับจะหุ่น
โอ้ เกียร์ฟุลเลอร์ โอ้เกียร์ฟุลเลอร์เลยนี่
ไปจัดไปลูกพี่ ข้ามผิดครับ
อันนี้ถิ่นเขา
เรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้ถิ่นเขา
พุ่งเลยพุ่งเลย
เยี่ยมเยี่ยม
ดินมันแน่นแล้ว ใช่ใช่เพราะมันมันเดี๋ยวนี้จะใช่ ร้อน
แม่น
จั่งซี้แหละพูดของหนูก็เป็น
มันบ่ง่ายอ่ะ
ลงแล้วก็ต้องลบ
แล้ว
ลงแล้วก็ต้องลบหมด
เฮ็ดจั่งใดวะมันจะง่าย
ร้อนครับร้อน ผมต้องอื้อ
หนูก็ซื้อโพดคือกัน
แบตก็สิเบิดแช่มันสิเบิด
โอ้ แรงจริงๆ โอ้ดูถังน้ำมันบุบ
เออ อะไรมา
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ